เดี๋ยวจะพาไปดูคุณป้าท่านหนึ่งนะครับที่เป็นอดีตเจ้าของร้านเสริมสวยที่อยู่ที่ภูเก็ตมาก่อนแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อำเภอพิมายเขาได้ผุดไอเดียปั้นโอ่งแล้วก็ไก่ขนาดใหญ่เป็นโลโก้ร้านเรียกลูกค้านะครับแล้วก็ทำไก่อบโอ่งขายเนี่ยมียอดขายไม่ต่ำกว่า50ตัวต่อวันเลยทีเดียวครับ นี่นะครับอย่างที่เห็นนะครับมีโอ่งใหญ่มากแล้วก็มีรูปปั้นไก่ขนาดใหญ่นะครับที่ริมถนนสายพิมายดงใหญ่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานี่เองครับพบคุณป้าสิริวัลถนัดค้าอายุ 64 ปีชาวบ้านบ้านน้อยตำบลในเมืองอำเภอพิมายนะครับเจ้าของร้านไก่อบโอ่งรสเด็ดกำลังโชว์วิธีอบไก่สมุนไพรในสูตรของตัวเองครับซึ่งคุณป้าสิริวัลนั้นก็ได้บอกกับทีมข่าวของเราว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณป้าเองก็เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตนะครับหลังจากเจอพิษโควิดระบาดเนี่ยก็ทำให้ไม่มีลูกค้าก็เลยได้หาหนทางสร้างรายได้เพิ่มจึงกลับมาเปิดร้านขายไก่อบโอ่งที่บ้านเกิดนั่นก็คือที่โคราชนั่นเองโดยลงทุนทำโอ่งน้ำขนาดใหญ่มาตั้งโชว์หน้าร้านแล้วก็ปั้นไก่ชนตัวใหญ่เอาไว้บนปากโอ่งเป็นการเรียกลูกค้าดึงดูดความสนใจให้คนเข้ามาในร้านนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคุณป้าก็เล่าว่า เห็นว่าภายในบ้านเนี่ยมีโอ่งที่แตกชำรุดเหลืออยู่ก็เลยลองนำมาอบไก่ดูต่อมาก็เกิดไอเดียที่จะคิดอยากจะลองมาขายนะครับโดยศึกษาสูตรหมักไก่โดยนำมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็คิดสูตรเพิ่มเติมจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่ปู่ย่าตายายนั้นเคยสอนมาแล้วก็มีสูตรน้ำจิ้มที่ศึกษามาจาก YouTube นะครับนำมาพัฒนาปรับปรุงจนเป็นสูตรไก่อบโอ่งของตัวเองครับเริ่มจากเปิดร้านที่หน้าบ้านแล้วก็โพสต์ลงกลุ่มขายอาหารใน Facebook ทุกกลุ่มในอำเภอพิมาย จนมียอดสั่งซื้อสูงถึงกว่า 50 ตัวต่อวันนะครับสำหรับราคาไก่อบโอ่งนั้นก็ขายอยู่ที่ตัวละ 140 บาทซึ่งคุณป้าสิริวัลนั้นก็ได้บอกครับว่า ตนเนี่ยจะตื่นมาทำไก่ตั้งแต่ตี 3เลยนะครับหมักไก่ทิ้งเอาไว้1คืนก่อนที่จะนำมาอบในโอ่งสำหรับ1โอ่งนั้นก็จะอบไก่ได้ประมาณ 5-6 ตัวใช้เวลาอบ2ชั่วโมงไก่ก็จะเนื้อนุ่มฉ่ำหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมมีสีเหลืองสวยน่ารับประทานนะครับก็ทำให้เป็นที่ต้องการของลูกค้าละแวกนั้นเป็นอย่างมากครับ แม่เห็นแล้วก็ อดกลืนน้ำลายไม่ได้นะครับน้ำลายสอเลยทีเดียว ใครผ่านไปแถวอำเภอพิมายก็สามารถไปอุดหนุนไก่อบโอ่งเจ้านี้ได้นะครับ